สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ค่ะ วันนี้เก่งพาพี่ๆมาพบกับ Ford Ranger นะคะ รุ่นสี่ประตู เอ็กซ์ แอล ที Gear Auto ค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที Gear Auto จะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นเกียร์ เอ่อ manual นะคะ ก็จะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก่อนไปชมชุดแต่งรอบคันเช่นเคยเลย ขอกำลังใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ด้วยนะคะ โอเค ถ้าพี่ๆพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ ด้านบนฝากระโปรงวันนี้ลูกค้าเลือกใส่เป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนั่นเอง ในส่วนของสกู๊ปวันนี้ให้สีเป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีขาวเหมือนกับตัวรถแล้วตัดด้วยสีดำด้านนั่นเองนะคะ สกู๊ปเก่งมีให้พี่ๆเลือกด้วยกันทั้งหมด สาม ทรงนั่นเองนะคะ ทรงเตี้ย ทรงสูง และทรงฟิตนะคะ สามารถเลือกได้เนาะทรงหรือสีสกู๊ปเลือกได้หมดเลย มาที่ชุดแต่งด้านหน้าบ้างค่ะ พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นั่นเองประกอบไปด้วยกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยสีดำด้านนะคะ พร้อมฟอนต์อักษร เอฟ โอ อาร์ ดี แบบนี้นะคะ วันนี้ลูกค้าให้สีตัวอักษรเป็นสีดำแล้วตัดด้วยขอบสีแดงนั่นเอง สามารถเลือกสีตัวอักษรได้นะแล้วก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สาม จุดด้วยวันนี้ลูกค้าเลือกสีเป็นแสงสีขาวนั่นเองนะคะ แล้วก็ชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ค่ะ ก็จะขาดไม่ได้เช่นกันค่ะ คือไฟตัว C แสงสีขาวนะคะ แล้วเขาก็จะมีในส่วนของมิตินะคะ เว้าเข้าไปเนาะแบบนี้นะคะ ในช่วงที่เว้าเข้าไปค่ะ ก็จะให้สีนะคะ เป็นสีดำเงานั่นเองนะคะ แล้วก็กันชนหน้านะคะ สีดำด้านเนาะ รวมถึงไฟตัดหมอกตัวนี้นะคะ ซึ่งมีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ด้านหน้าอีกหนึ่งจุดที่เพิ่มเติมค่ะ เป็นครอบไฟหน้านั่นเอง ครอบไฟหน้าค่ะ วันนี้เราให้สีครอบไฟหน้าเป็นสีดำเงานะคะ รวมถึงทำการอัปเกรดไฟหน้าแบบเต็มระบบเลยนะคะ ซึ่งไฟหน้าของเราทำเป็นมัสแตงสามครีบนะคะ รวมถึงวงแหวนทรงสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็ลูกแก้วนั่นเอง ลูกแก้ววันนี้ลูกค้าให้สีลูกแก้วเป็นสีแดงนะคะ Red Eye นั่นเอง พี่ๆสามารถเลือกสีของลูกแก้วได้นะ ไฟ Daytime ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมยังไม่พอ ทำการต่อสเต็ปไฟเลี้ยวให้ด้วย เดี๋ยวเก่งแนบคลิปไว้ให้นะ ไปที่ด้านข้างตัวรถบ้าง ด้านข้างตัวรถค่ะวันนี้ซุ้มล้อขนาด หก นิ้ว มีหมุดเงินเงินด้วยอ่าอันนี้ก็มากับชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะคะ พี่ๆแจ้งเก่งได้นะ ถ้าชอบมีหมุดเงินเงินแบบนี้นะคะ ก็แจ้งได้หรือต้องการจะไม่มีหมุดนะคะ ก็แจ้งได้เช่นกันเนาะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ เดี๋ยวมาชมต่อเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถนะคะ ก็นี่เลยเป็นล้อนะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกค่ะ ล้อแม็กขนาด สิบหก นิ้วนั่นเองนะคะ ลายแม็กค่ะ เป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ จับคู่มากับยางฮันคุกดักไดนาโป เอ ที ทู นั่นเองนะคะ ซีรีส์ยาง สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ค่ะ ในส่วนของแม็กขนาด สิบหก นิ้วเก่งมีให้พี่ๆเลือกมากมายเลย สามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็ที่เพิ่มเติมอีกหนึ่งจุดของด้านข้างตัวรถ ก็คือเป็นครอบแก้มนั่นเอง เดิมๆแล้วรุ่นนี้ครอบแก้มของเขาจะเป็นสีโครเมียมนะคะ วันนี้ทำการครอบเป็นสีดำเงา เพื่อให้รับกับตัวกระจกมองข้างแล้วก็มือจับที่เป็นสีดำเงาจากโรงงานนั่นเองค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะ วันนี้ให้สีเบ้ารองเป็นสีดำเงานะคะ เพื่อให้รับกับตัวมือจับนะคะ แล้วก็ด้านบนราวหลังคาอันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ แต่รับรองเลยว่าไม่มีการเจาะตัวรถแต่อย่างใด แต่ว่าทำการติดตั้งอย่างแน่นหนาแน่นอนค่ะ ในส่วนของกันสาดบ้าง กันสาดตัวนี้นะคะ ตรงรุ่นเข้ารูปแบบนี้เลย สี่ ชิ้นนะคะ ติดเผื่อพี่ๆไปจอดรถกลางแดดสามารถลดกระจกลงได้เนาะเพื่อระบายความร้อนจากห้องโดยสารนั่นเองค่ะ ความเข้มของฟิล์มคันนี้ติด หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะคะ พี่ๆสามารถแจ้งเก่งได้นะว่าต้องการความเข้มของฟิล์มกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วก็นี่เลยสติกเกอร์นะคะ ลายกราฟิกด้านล่างแบบนี้นะ วันนี้ลูกค้าเลือกออกแบบนะคะ เป็นลายสติกเกอร์แบบนี้คำว่า Ranger นะคะ แล้วก็ให้สีสติกเกอร์เป็นสีดำด้านนั่นเองเพื่อเพิ่มมิติให้กับตัวรถทำให้ตัวรถนะคะ ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ไปที่ท้ายรถบ้างค่ะ ท้ายรถวันนี้ที่เพิ่มเติมจะเป็นตัวครอบฝาถังน้ำมันค่ะ ครอบฝาถังน้ำมันวันนี้ก็ให้เป็นสีนะคะ ดำเงานะคะ เพื่อให้รับกับชุดแต่งตรงจุดอื่นนั่นเอง รวมถึงสติกเกอร์ลายกราฟิกคำว่า Ranger ที่ท้ายกระบะด้วยนะคะ พร้อมกับ roll bar ค่ะ เลือก roll bar เหล็กค่ะ ทรงขายาวของ Outlander ค่ะ เป็นทรงสปอร์ตนั่นเอง เดี๋ยวมาต่อที่ด้านท้ายรถนะ แล้วจะให้ชมเต็มๆสำหรับ roll bar อีกทีนึงค่ะ มาต่อที่ด้านท้ายรถค่ะ นี่เลยเห็นกันชัดๆแล้วเนาะ roll bar เหล็กทรงขายาวของ Outlander นะคะ ทรงสปอร์ตซึ่งเขาจะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะคะ แล้วก็ครอบไฟท้ายค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟรวมถึงวันนี้เราให้สีครอบไฟท้ายเป็นสีดำเงาด้วยนะคะ แล้วก็นี่เลยกันชนท้ายเหล็กของ Outlander ค่ะ เป็นทรง สปอร์ตเช่นกันนะคะ ซึ่งเขาจะมีตัวท่อนเหล็กนะคะ เป็นทรงแขนโอบแบบนี้เลยนะ มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงค่ะ แล้วก็มีไฟถอยด้านหลังนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับบอลลากแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็นี่เลยตัวเบ้ารองมือเปิดท้ายกระบะนะคะ วันนี้เราก็ให้สีเขาเป็นสีดำเงานะคะ เพื่อให้รับกับตัวชุดแต่งตรงจุดอื่นนั่นเอง เดี๋ยวไปต่อกันที่ภายในค่ะ มาที่ภายในห้องโดยสารนะคะ เดิมๆแล้วรุ่นนี้เขาเป็นเบาะหนังมาอยู่แล้วเนาะแบบนี้เลย แต่ที่เก่งเพิ่มเติมค่ะ เป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้วแบบนี้ค่ะ เมนูภาษาไทยนะคะ เป็นระบบทัชสกรีนสัมผัสที่หน้าจอใช้งานง่ายมากๆเลย ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อเอ่อดูอินเทอร์เน็ตนะคะ Entertainment ได้ทั้งหมดเลยนะคะ เปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งเลย เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชุดแต่งรอบคันในวันนี้ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Ford Ranger ค่ะ สี่ ประตูรุ่น เอ็กซ์ แอล ที ค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจทั้ง Ford Ranger และ Ford Everest สามารถทักทายสอบถามเก่งกี้ได้เลยนะ ช่องทางการติดต่อเก่งขึ้นไว้ให้แล้วค่ะ เบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ทักทายสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์นะคะ หรืออยากเข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งนะคะ ทั้ง Ford Ranger และ Ford Everest เพิ่มเติมได้ที่ช่อง Channel YouTube Ford by เก่งกี้ค่ะ อยู่ใน playlist นะคะ เลือกรับชมได้เลย รูปแบบการตกแต่งค่ะ สามารถเอามาตกแต่งได้กับทุกรุ่นเลยนะคะ ขอเพียงแค่พี่ๆค่ะ ทักทายเข้ามาหาเก่งกี้ได้เลยนะคะ เข้าไปรับชมแล้วขอกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งกี้ค่ะ วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย